หน้าสดสวยตรงปกปราง กัญญ์ณรัณ หลักฐานการันตีหน้าสดปรางสวยตรงปกจริงๆ เรียกได้ว่าสวยของจริงเลยจ้า และสำหรับสถานะตอนนี้โสด 100% ค่ะสำหรับนางเอกคนสวยปราง กัญญ์ณรัณ วงศ์ขจรไกล หรือที่หลายคนจะเรียกเธอว่าเลดี้ปราง ที่ทำเอาคุณพ่อต้องไปดูดวงว่าจะได้แต่งงานไหม ถามว่าจะมีคนเข้ามาขายขนมจีบไหม ก็มีบ้าง แต่ก็ยังไม่พร้อมที่จะมีใคร แต่ที่ทำแฟนๆ ชื่นชม คือสโลแกนที่ว่า สวยโสดหน้าสดไม่ตกใจ การันตีด้วยภาพล่าสุดในอินสตาแกรมที่ตรงปกไม่จกตา สวยจริงสวยจังไร้ที่ติ หลายคนบอกเป็นเสียงเดียวกันว่า หน้าสดไม่ตกใจของจริง นี่หน้าสดเหรอคะ สวยมาก หน้าสดตกใจเพราะสวยมากๆ น่ารักออร์แกนิก หน้าสดไม่ตกใจ